เด็นหนึ่งก็คือการผูก ไอ ดี นะ มีคนถามเข้ามาอยู่ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนผูก ไอ ดี หรือการ bind ไอ ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราต้อง อาจจะมีคนถามว่าเราต้องมีบัญชี Erolab Erolab ก็คือเว็บที่ปลดปล่อยให้โหลดเกมนี้ครับ แต่เราจะ bind มันง่ายนะ มันง่ายเดี๋ยวผมจะบอกเลย เราคลิกมาตรงตั้งค่านะครับ แล้วกด bind ตอนนี้เราเราเป็น account guest นะ ก็คือเข้ามาแล้วเราเราจะไม่มีการผูกอะไรทั้งสิ้น เป็น account ใหม่เลย account ใหม่สดๆเลยนะครับ เราก็กด bind ตรงนี้ไปเลย พอเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าเราก็กด agree กด next ไป มันจะมีข้างหน้าเนี่ยก็คือตอนนี้คือเขาจะให้ล็อกอิน แต่เรายังไม่มีบัญชีใช่ไหมแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเลยครับ ปกตินะเขาเซ็นเซอร์ไปเกือบแล้วกูนะครับ แล้วตรง register new account ตรงนี้นะข้างล่างนี่ เห็นไหมข้างล่างสีชมพูอ่ะอ่าคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็ใส่อีเมลนะ อีเมลที่เราจะเอามาอ่าเชื่อมกับตัวเกมตัวอันบัญชีนี้ แล้วก็รหัสนะครับ ต้องมีเลขมีตัวอักษรนะแปดถึงยี่สิบตัว ก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อมูลแป๊บนึงนะครับ เราใส่อีเมลเรียบร้อย ใส่รหัสเรียบร้อยครับ แล้วก็กดอ่าตรงนี้เลื่อนมาเรียบร้อย แล้วก็กด sign up for new Erolab account เลยนะ อ่า successful นะ เราก็ล็อกอินเลยครับ เอารหัสเมื่อกี้ที่เราได้มาเมื่อกี้นะ ล็อกอินเข้าไปเลย นี่เป็นรหัสทดลองนะครับ อ่าก็กด bind เกม แล้วก็กดอ่าบันทึกบางคนมีบันทึกก็บันทึกไว้นะครับ แล้วก็กด yes เพื่อเอาตกลงรอสักครู่นะรอเกมสักครู่หนึ่งอ่ะก็จะเข้าใหม่ต้องดูนะครับว่ามันจะมีอะไรขึ้น อ่า ถ้ามันยังมีอย่างนี้อยู่แปลว่ายังไม่เสร็จนะครับ ถ้ามันยังขึ้นอย่างนี้อยู่ ยังไม่เสร็จเราก็กดอีกรอบก็ได้ครับ กดอีกรอบ กดไปเข้าอีกรอบ แล้วเราก็ใส่รหัสอีกรอบครับ ที่เราสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เรียบร้อยเนี่ยเราบันทึกไปแล้วเราก็จะง่ายหน่อย แล้วเราก็เลื่อนมาเลยเหมือนเดิมแล้วก็กด yes แค่นี้ครับ เสร็จแล้วผูก ไอ ดี เรียบร้อย แค่สร้าง ไอ ดี ใหม่ ไม่ต้องมียืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอแค่มีอีเมลอะไรก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นอีเมลที่เราติดเรามีติดกับตัวอยู่แล้วนะ เพราะว่าเวลาเราจะรีเซ็ตรหัสผ่านหรืออย่างไรเนี่ย เราต้องใช้ในการส่งข้อความไปที่อีเมลหรือ โอ ที พี ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นควรเป็นอีเมลที่เราใช้อยู่อยู่แล้ว หรือไม่ก็เป็นอีเมลที่เรามีอยู่กับตัวนะ ไม่ควรใช้อีเมลอะไรไม่รู้นะครับ ใส่เดี๋ยวตอนจะรีรหัสผ่านขึ้นมาซวยนะครับ ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ